สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราสำหรับคนรักรถยนต์ทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถซีดานระดับพรีเมียมจาก nissan ซึ่งคือ Nissan Altima ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและฟีเจอร์ที่อัดแน่นเราจะพาทุกคนไปดูกันอย่างละเอียดว่า Altima ปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรใหม่บ้าง และคุ้มค่ากับการเป็นเจ้าของหรือไม่ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Nissan Altima สองพันยี่สิบห้า ตัวรถยังคงมีเอกลักษณ์ของ Altima แบบเดิมแต่ถูกปรับให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่มีความโฉบเฉี่ยวและเส้นสายตัวรถที่คมชัดมากขึ้น ช่วยให้รูปลักษณ์โดยรวมดูสปอร์ตและพรีเมียมยิ่งกว่าเดิม กระจังหน้า V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan ยังคงถูกพัฒนาให้ดูก้าวล้ำและโดดเด่นมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วเพิ่มความหรูหราและความมั่นใจในการขับขี่ เมื่อเรามาดูที่ภายในห้องโดยสาร การเปลี่ยนแปลงนั้นเห็นได้ชัด Altima สองพันยี่สิบห้า ใช้วัสดุคุณภาพสูงในการตกแต่งภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหรา และมีความทันสมัยมากขึ้นคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่หมดพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับได้ตามใจชอบเบาะหนังพรีเมียมที่มีระบบทำความร้อนและระบบระบายอากาศเพิ่มความสบายในทุกสภาพอากาศ มาพูดถึงเครื่องยนต์กันบ้าง Altima ปี สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่น่าสนใจ โดยรุ่นมาตรฐานจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงม้าแรงบิดประมาณ สองร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ถูกปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้น ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการสมรรถนะสูงยังมีรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ วี ซี Turbo ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งสามารถปรับอัตราส่วนกำลังอัดได้อัตโนมัติให้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบแปด แรงม้าถือเป็นจุดเด่นเฉพาะของ nissan ในคลาสนี้เลยทีเดียว Altima สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ Intelligent เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน โดยระบบจะตรวจจับการยึดเกาะถนนและกระจายแรงบิดอัตโนมัติเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นฝนตกหรือโค้งคดเคี้ยว ในด้านความปลอดภัย Nissan Altima รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงตามมาตรฐานยุคใหม่ โดยเฉพาะระบบ ProPilot Assist ซึ่งช่วยให้การขับขี่ทางไกลเป็นเรื่องง่ายดายขึ้น โดยสามารถควบคุมพวงมาลัยคันเร่งและเบรกอัตโนมัติในบางสถานการณ์ได้ นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ พร้อมเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน สำหรับใครที่ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวัน Altima รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมระบบสตาร์ทรถด้วยรีโมท การเปิดปิดรถแบบไม่ต้องใช้กุญแจ ระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สายช่อง ยู เอส บี ซี ทั้งด้านหน้าและหลังกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การจอดในพื้นที่แคบไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ความจุของพื้นที่เก็บสัมภาระก็ยังเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Altima โดยฝากระโปรงท้ายสามารถเก็บของได้มากถึง สี่ร้อยสามสิบหก ลิตร ซึ่งถือว่าเยอะเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน และยังสามารถพับเบาะหลังแบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของเมื่อจำเป็น ในด้านประสิทธิภาพการใช้น้ำมัน Nissan Altima ปี สองพันยี่สิบห้า ยังรักษาชื่อเสียงในด้านความประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างดีเยี่ยม โดยเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรให้การประหยัดเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่และสภาพถนน ซึ่งเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล เรื่องเทคโนโลยีภายในรถก็ไม่น้อยหน้าใคร Altima สองพันยี่สิบห้า ยังมีระบบเสียง Bose Premium พร้อมลำโพง เก้า จุดให้เสียงคมชัดทุกย่านเสียงและระบบนำทางที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแบบเรียลไทม์พร้อมข้อมูลการจราจรแนะนำเส้นทางล่วงหน้าและยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงที่รองรับหลายภาษา ในด้านการเชื่อมต่อและระบบดิจิทัล Altima ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ Over the Air ซึ่งผู้ขับขี่สามารถอัปเดตระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการนอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชัน Nissan Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถเปิดปิดรถล็อกรถ หรือค้นหาตำแหน่งที่จอดได้จากมือถือโดยตรง มาถึงเรื่องของราคากันบ้างราคาของ Nissan Altima สองพันยี่สิบห้า ในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ หรือราว เก้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มีฟีเจอร์ครบครัน หากพูดถึงคู่แข่งในตลาดเดียวกัน Altima ต้องเผชิญกับการแข่งขันจาก Honda Accord Toyota Camry และ Hyundai Sonata แต่สิ่งที่ทำให้ Altima โดดเด่นคือเทคโนโลยี วี ซี Turbo ระบบ เอ ดับเบิลยู ดี และดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใคร รวมไปถึงระบบความปลอดภัยอัจฉริยะที่ครบครัน และสุดท้าย Altima ปี สองพันยี่สิบห้า เหมาะสำหรับใครรถรุ่นนี้เหมาะกับคนที่ต้องการรถซีดานขนาดกลางที่มีสมรรถนะดี ความปลอดภัยสูงเทคโนโลยีล้ำสมัยและให้ความรู้สึกหรูหราในการขับขี่ในทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจครอบครัวหรือคนที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมือง Altima ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวรถใหม่ๆที่อัปเดตเร็วทันสมัยและให้ข้อมูลครบถ้วนแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ